สุดเศร้า ไม่เคยรับการปกป้องจากคนรัก บ้านเกิดนุ่น รมิดาพาหลุยส์ สก๊อตกลับหาพ่อตา ใช้ชีวิตกินอยู่ติดดิน นุ่นหลุย หรือนุ่น รมิดาและหลุยส์ สก๊อต อีกหนึ่งคู่รักดาราที่เป็นขวัญใจแฟนๆ ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่าย หรือแฟนๆ หลายคนบอกว่าติดดิน เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเขาทั้งคู่ได้ไปบ้านนุ่นที่ชัยภูมิ ไปทำเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารักให้กับครอบครัว หลังจากกลับมาถึงกทม หลุยก็ได้ทำเซอร์ไพรส์นุ่นอีก เรียกว่าเป็นปีใหม่แห่งความสุขที่มีดับเบิลเซอร์ไพรส์จริงๆ ล่าสุดสาวนุ่นก็ขอเปิดใจกลางรายการอีกครั้งว่า ณ จุดนี้เคยเครียดอย่างมากถึงการตั้งใจปั๊มทายาท จนเข้าขั้นกลายเป็นคนจิตตกไปแล้ว ที่สำคัญตอนนี้ยังคิดไกล ขอหันไปใช้หลักการทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ มาเป็นตัวช่วยในการผลิตลูกน้อยอีกด้วย ถามว่าสารภาพตรงๆก่อน เราเคยเป็นแฟนเขาไหม นุ่น รมิดาได้ตอบว่าเราชอบแรปเตอร์มากค่ะ แต่ไม่ใช่หลุย เฉยๆค่ะ แต่เราชอบจอนนี่มาก ขณะที่เรานอนกอดรูปจอนนี่นอนหลับไปเลย เพราะหนูมองว่าหลุยเป็นแบบลิงน้อย จอนนี่หล่อมากตอนนั้น ผมแดงๆจมูกคมหล่อ แต่ตอนที่ได้มาเจอหลุยตอนนั้นนุ่นไม่กล้าคุยกับเขา ด้วยภาษาแล้วเป็นเด็กใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้าวงการ ความไม่มั่นใจของเราด้วย เขาเป็นฝรั่งเขามาฮัลโหลอะไรอย่างนี้ เราคือหันหน้าหลบเลย ไม่ใช่ไม่อยากคุยนะคะ ใจหนึ่งคือโตขึ้นแล้วเนอะ ถามต่ออีกว่าเคยถามเขาไหมว่าทำไมเขาถึงคลุมเครือ นุ่น รมิดาได้ตอบว่าเพราะเราเป็นคนไม่ชอบถามค่ะ ลึกๆในใจนุ่นคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่าคนอย่างหลุยจะมาจีบเรา เคยมีคนรู้ว่าเราคุยกันเป็นน้องผู้ชาย เคยเจอคำพูดคำหนึ่งว่าเขาจะเอาพี่เหรอ เขาพูดแบบติดตลกนะคะ แต่เรามีความรู้สึกคำนี้คือเจ็บมากเลย ทำไมพอเราฟังแล้วน้ำตาเราคลอเลย ถามว่าหลุยเคยรู้ไหมว่านุ่นเคยคิดอะไรแบบนี้ ฉันด้อยกว่าเธออะไรอย่างนี้ นุ่น รมิดาได้ตอบว่าหลุยเขาไม่เคยรู้เลยค่ะ เพราะเวลาเจอข่าวเราไม่เคยมานั่งร้องไห้นะคะ เวลาเราออกไปทำงานข้างนอก เราเจอข่าวเพราะเราอ่านข่าว แต่เราไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำว่านักข่าวเขียนถึงเรากันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลานุ่นอยู่กับหลุยเป็นโลกของเรา เป็นชีวิตของเราจริงๆ ที่ทั้งคู่จะไปอย่างไรต่อ อยู่ด้วยกันอย่างไรต่อ เมื่อถามว่าการที่เราเลือกที่จะไม่พูด คือเราเหมือนปล่อยปัญหาไว้ไหม นุ่น รมิดาได้บอกว่า เรื่องที่ไม่คุย เขาไม่ได้ทำให้เราเจ็บไงคะ ตอนที่คบกันเขาหายไป เขามีสิทธิ์เหมือนกันที่จะหายไปได้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่มันผ่านร่วมกันมา มันมีแต่อย่างเดียวคือถ้าหลุยเลือกเรา เราก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ดีให้กับเขาเหมือนกัน ช่วยเหลือเขา support เขาในทุกๆเรื่อง แต่เราก็แค่ว่าเราให้วันนั้นมาถึงแล้วกัน วันที่เขาเลือกเรา แล้วเราทนกับสิ่งแบบนี้ได้ เราก็คงได้อยู่ด้วยกัน